สวัสดีค่ะช่องพี่ณจ๋านะคะ วันนี้ช่องพี่ณจ๋ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของต้นไม้นะคะ เป็น 17 ต้นไม้มหัศจรรย์ที่สุดของโลกนะคะ ที่พิสูจน์ถึงความอัศจรรย์ในธรรมชาติค่ะ หากเราจะพูดถึงความอัศจรรย์ทางธรรมชาติแล้วเราก็ต้นไม้ก็คงจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความอัศจรรย์ไม่แพ้ธรรมชาติอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเก่าแก่ความสวยงามหรือว่าความร่มรื่นที่เราได้รับจากพวกมันนะคะ มาดูกันว่าต้นไม้ที่มีความโดดเด่นจนน่าอัศจรรย์ที่สุดบนโลกใบนี้ มีต้นอะไรกันบ้างนะคะ ต้นแรกนะคะก็คือต้นเมซูเซราทรีนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีอายุถึง 4,844 ปีเลยทีเดียวค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก อยู่ที่ White Mountain California ค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันจะมีอายุเกิน 5,000 ปีได้สบายๆค่ะ ต้นที่2นะคะก็คือต้นไม้ที่ออกผลมากกว่า 40 ชนิดค่ะ ต้นไม้มหัศจรรย์นี้ถูกตัดแต่งทางพันธุกรรมให้สามารถออกผลไม้ประเภท stone fruit นะคะ พีช แล้วก็เชอร์รี่นะคะ ที่แตกต่างกันได้มากถึง 40 ชนิดค่ะ ต้นที่3นะคะก็คือต้นวิสทีเรียชมพูของญี่ปุ่นค่ะ ต้นไม้ที่แผ่ปกคลุมพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตรนะคะ ด้วยใบสีชมพูที่สวยงาม ถือเป็นต้นไม้ที่งดงามที่สุดของสวนดอกไม้อาชิคากะประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีอายุมากกว่า 144 ปีเลยทีเดียวค่ะ ต้นที่4นะคะก็คือต้นไทรยักษ์ค่ะ ต้นไม้ที่ปกคลุมพื้นที่มากที่สุดในโลกค่ะ เป็นต้นไทรขนาดกว้างใหญ่ปกคลุมพื้นที่มากที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ โดยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาฮินดู ขนาดความกว้างของมันตามรากที่ชอนชัยครอบคลุมพื้นที่ถึง 14,500 ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ ต้นที่5นะคะ เขาเรียกกันว่านายพลเชอร์แมนค่ะ เป็นต้นสนยักษ์ซีคัวยานะคะ ต้นไม้ต้นเดียวที่สูงที่สุดในโลกค่ะ เป็นต้นไม้พันธุ์สนที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติซีคัวยาแคลิฟอร์เนียค่ะ โดยมีความสูงถึง 275 ฟุตนะคะ ก็ประมาณตึก 27 ชั้นนะคะ แล้วก็มีอายุเก่าแก่ประมาณ 2,300 ถึง 2,700 ปีค่ะ ต้นที่6นะคะก็คือไฮเปอเรียน ต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกค่ะ ถึงแม้จะไม่มีชื่อเสียงเท่ากับนายพลเชอร์แมนนะคะ แต่ว่าไฮเปอเรียนเป็นผู้ครองสถิติต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกนะคะ โดยมีความสูงถึง 379 ฟุตค่ะ ซึ่งในตัวต้นของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยต้นแคลิฟอร์เนียเรดวูดยักษ์ถึง 4 ต้นด้วยกันนะคะ ต้นที่7นะคะก็คือต้นเบาบับแอฟริกันค่ะ ที่จุน้ำได้มากที่สุดในโลกค่ะ ต้นไม้ดูรูปร่างแปลกๆ เหมือนมาจากดาวดวงอื่นนี้อยู่ที่ทวีปแอฟริกานะคะ ด้วยสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ทำให้มันจะเก็บน้ำไว้ในลำต้นในช่วงฤดูฝนนะคะ จนทำให้ต้นเบาบับใหญ่ๆ บางต้นนั้นเนี่ยเก็บน้ำเอาไว้ได้มากถึง 120,000 ลิตรเลยทีเดียวค่ะต้นที่ 8 นะคะก็คือต้นโอ๊กนางฟ้าค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีกิ่งก้านที่สวยที่สุดค่ะ อยู่ที่ชาเลสตันแคโรไลนานะคะ ด้วยลักษณะการแผ่กิ่งก้านสาขาไปไกลถึง 200 ฟุตค่ะ งดงามเหมือนนางฟ้าสยายปีก ทำให้มันมีความสวยงามไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆเลยนะคะ โดยมันมีอายุกว่า 1,400 ปีค่ะต้นที่ 9 นะคะก็คือต้นเซอร์คัสค่ะ เป็นศิลปะการออกแบบต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ถูกดัดแปลงทางพันธุกรรมโดยเอ็กเซล เอเรนสันนะคะ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายปีคศ 1800 ถึงต้นปี 1900 นะคะ จนทำให้สามารถออกแบบรูปร่างต้นไม้ของมันให้บิดเบี้ยวเป็นรูปทรงได้ตามต้องการค่ะ เป็นที่ฮือฮาของผู้คนในช่วงทศวรรษที่ 1940 ถึง 1950 ค่ะต้นที่ 10 นะคะก็คือต้นเกาลัดร้อยม้าค่ะ เป็นต้นเกาลัดที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ ต้นเกาลัดของเกาะซิซิลีในอิตาลีนะคะ มีอายุกว่า 4,000 ปีนี้นะคะ ถือเป็นตำนานมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณค่ะ โดยมีเรื่องเล่าถึงกลุ่มอัศวินทหารม้าจำนวน 100 คนนะคะ มาหลบภัยจากพายุฝนฟ้าคะนองที่นี่นะคะ จนได้ชื่อว่าเกาลัดร้อยม้าค่ะต้นที่ 11 นะคะก็คือต้นยูคาลิปตัสสีรุ้งนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีสีสันมากที่สุดในโลกค่ะ ต้นไม้ที่มีสีสันตามลำต้นที่หลากหลายตั้งแต่สีส้ม ม่วง ฟ้า แดง น้ำตาล เกิดจากการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ จนลำต้นนั้นกลายสภาพมีสีสันอย่างที่เห็นค่ะต้นที่ 12 นะคะก็คือต้นบอนไซอายุ 400 ปีนะคะ ที่รอดจากนิวเคลียร์ในสงครามโลกค่ะ ถึงแม้ว่าต้นบอนไซนี้จะมีอายุเก่าแก่กว่า 400 ปีนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ต้นบอนไซที่มีอายุมากที่สุดในโลกนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือมันสามารถรอดจากเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในวอชิงตันดีซีค่ะต้นที่ 13 นะคะก็คือต้นอาโบนเดลทูนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นเดี่ยวหนาที่สุดในโลกค่ะ ต้นไม้สายพันธุ์มอนเตซูมาไซปรัสนะคะ ตั้งอยู่ในจัตุรัสเมืองซานตามาเรียเม็กซิโกนะคะ โดยถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นเดี่ยวนะคะ คือวัดแค่ลำต้นหลักเท่านั้นนะคะ ที่หนาที่สุดในโลกค่ะ โดยมีเส้นรอบวงถึง 42 เมตรนะคะ จากการประเมินอายุของมันก็น่าจะมีอายุตั้งแต่ 1,200 ถึง 3,000 ปีค่ะต้นที่ 14 นะคะก็คือต้นไม้เรือนจำนะคะ ที่ใช้แทนคุกขังนักโทษค่ะ อยู่ที่เมืองดาร์บี้ทางตะวันตกของออสเตรเลียนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีรูปร่างสยองเลยนะคะ ที่มีลำต้นกลวงโบนะคะ ซึ่งถูกไว้ใช้คุมขังอาชญากรเมื่อในอดีตค่ะ ในช่วงปี 1890 ค่ะ แต่เรื่องนี้เป็นเพียงตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะคะ ไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้จริงค่ะ ต้นที่ 15 นะคะ ก็คือต้นมะกอกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ ต้นมะกอกที่มีชื่อว่า Tree of Wolf นะคะ ที่มีอายุมากถึง 3,000 ปีค่ะ อยู่บนเกาะครีตประเทศกรีซนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มันยังคงผลิตมะกอกที่มีราคาสูงมากได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ต้นที่ 16 นะคะ เรียกกันว่าผู้พันโอ๊กค่ะ เป็นต้นโอ๊กเก่าแก่เป็นสถานที่ที่ใช้หลบภัยของโรบินฮูดค่ะ ต้นโอ๊กเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 1,000 ปีนี้นะคะ เป็นหัวใจของป่าเชอร์วูดในนอตติงแฮมเชียร์ประเทศอังกฤษเลยค่ะ ซึ่งเป็นตำนานท้องถิ่นเล่าขานกันว่า เป็นต้นไม้ที่โรบินฮูดใช้เป็นสถานที่หลบภัยอีกด้วยนะคะ ต้นที่ 17 นะคะ ก็คือต้นลมพัดที่น่าตื่นตะลึงค่ะ ต้นไม้ที่มีลักษณะต้นเหมือนถูกลมพัดนี้อยู่ทางตอนใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับลมพายุจากแอนตาร์กติกที่รุนแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ จนส่งผลให้มันมีลักษณะที่ดูฝืนธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 17 ต้นไม้มหัศจรรย์ที่สุดของโลกนะคะ ที่วันนี้ช่องพี่นาจ๋าได้นำมาฝากให้กับทุกๆท่านชมกันนะคะ ถ้าถูกใจกันยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องพี่นาจ๋าจะมีเรื่องราวดีๆ สนุกๆมานำเสนออีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ